คุณเคยสงสัยไหมว่า ทำไมคนที่ประสบความสำเร็จถึงมีเพียงไม่กี่คน นั่นก็เพราะหลายๆคนยังทำอะไรที่ทำให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นหรือมีมาตรฐานในการใช้ชีวิตที่ไม่สูงมากพอ มันดีครับที่คุณจะรู้สึกโอเคกับชีวิต แต่ถ้าคุณอยากก้าวหน้ามากกว่านี้ การที่เรายกมาตรฐานการใช้ชีวิตเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำโดยด่วนครับ กำจัดสิ่งที่ไม่ส่งเสริมชีวิตให้กับตัวเอง ชีวิตของคุณต้องการอะไร เช่น คุณต้องการเป็นนักการตลาดที่เก่ง หรืออะไรบ้างที่ส่งเสริมหน้าที่การงานของคุณ ไม่ว่าจะเป็นคลิปที่คุณดู หนังสือที่คุณอ่าน ข่าวที่คุณสนใจ หากไม่เกี่ยวกับจุดมุ่งหมายของคุณ ผมแนะนำว่าให้คุณตัดสิ่งเหล่านี้ออกไป เมื่อคุณอยู่ในพื้นที่ที่ชัดเจนต่อเป้าหมายของคุณแล้ว แรงผลักดันในการใช้ชีวิตของคุณจะมีกรอบมากขึ้น ส่งเสริมให้ชีวิตของเราใช้ชีวิตสอดคล้องกับมัน โดยไม่รู้ตัวครับ อย่าก้าวหน้า อย่าให้อดีตมารั้งคุณ แน่นอนว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ ย่อมผ่านอดีตมามากมายครับ ผมก็เป็นเช่นกันครับ แต่การปล่อยมือจากอดีตที่ไม่เกี่ยวข้องกับอนาคตของเรา คือการปลดความหนักในชีวิตของเราออกเช่นกันครับ เพื่อนบางคนที่ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตของเราดีขึ้น แถมยังมีแต่จุด แถมยังมีแต่จุดให้แย่ลง บทเรียนบางอย่างที่ทำให้ความคิดของเราจำกัดมากขึ้น จำกัดมากเกินไป ก็ควรทิ้งบ้างหรือแม้แต่ความเชื่อเก่าๆ ที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราเติบโตขึ้น ก็เป็นสิ่งที่เราต้องรีบโยนออกไปจากชีวิตครับ ถึงแม้จะเป็นเรื่องยากที่จะทิ้งบางสิ่งบางอย่าง แต่นี่ก็คือความก้าวหน้าของตัวเราเองนะครับ เราอยากไปให้ไกลจากจุดเดิม ต้องไม่ลากอดีตที่แย่ๆ ตามติดตัวของเราไปด้วยครับ ทำในสิ่งที่ยาก ความยากในชีวิตเป็นตัวโก่งให้กับตัวเรา สามารถก้าวหน้าไปได้ไกลกว่าคนอื่น คนที่สามารถทำในสิ่งที่ยากๆได้ ถือว่าเป็นคนที่อาศัย ถือว่าเป็นคนที่อัธยาศัย ถือว่าเป็นคนที่เอาศักยภาพของตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่ พวกเขาต้องกล้าและพร้อมเสี่ยง แต่เชื่อเถอะครับว่าผลลัพธ์มันคุ้มค่าแน่นอนครับ ดังนั้นครับ หากคุณกำลังมุ่งหวังสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า หากความสำเร็จคือสิ่งที่สำคัญเป็นอันดับหนึ่งในชีวิตของเรา จงกล้าที่จะปฏิเสธความธรรมดา และยอมรับความยิ่งใหญ่ในชีวิตของตัวเรา ยกมาตรฐานชีวิตให้สูงกว่านี้ แล้วความสำเร็จจะใกล้คุณด้วยเช่นกันครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทางช่อง SAMAAE LIBRARY ด้วยนะครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณครับ สวัสดีครับ